สวัสดี ว้าว
จะถ่ายตอนที่ฉีดนะทุกคนเขาไม่ให้ถ่าย หมอบอกว่าไม่ให้ถ่ายห้ามถ่ายมันเป็นที่หวงห้าม
ฮัลโหลทุกคนสบายดีกันไหมจ๊ะวันนี้นะแม่ก็มีภารกิจ เราก็จะมาตามติดชีวิตแม่1วันนะจ๊ะวันนี้ว่าอยู่ที่อิหร่านเราทำอะไรบ้างนอกจากทำกับข้าวแล้วเราทำอะไรบ้าง ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเบลนะคะ อาศัยอยู่ที่อิหร่าน เป็นคนไทยอาศัยอยู่ที่อิหร่านนะคะ มีอาชีพแม่บ้านแล้วก็อยากจะทำ YouTube ด้วย อยากจะเป็น แม่บ้าน YouTube อะไรอย่างนี้ มีอาชีพอยู่แค่นี้ก็ทำงานบ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีภารกิจอะไรนั้น เราไปตามติดชีวิตแม่ใน1วันกันเลยเนาะ วันนี้นะพ่อบ้านจะพาไปฉีดวัคซีน เพราะว่าที่อิหร่านอ่ะมี ไวรัสโคโรนาน่ะกลับมาอีกแล้ว มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเยอะมาก แล้วเราก็จะไปฉีดวัคซีนกันเข็มที่4แล้วทุกคน เราจะไปฉีดชิโนฟาร์มเข็มที่4 คือแม่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะว่าจะฉีด เป็นของอเมริกาของออสเตรเลียไม่เปลี่ยนเลย แต่ว่าเราจะฉีดชิโนฟาร์มนั่นแหละ พอเข้าไปน่ะเขาไม่ให้เราถ่ายรูป ก็เลยได้เงียบๆก็แอบถ่าย พอจะถ่ายตอนที่ว่าคุณหมอฉีดเขาก็บอกว่าไม่ให้เราถ่าย ไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาห้าม แล้วก็ไม่ให้เลือกด้วยนะ เราถามว่าจะฉีดอันไหนให้ ก็ฉีดชิโนฟาร์มไง ไม่ถามเราสักคำว่าจะเลือกหรือเปล่า พอออกมาก็เลยมาเล่าให้พ่อบ้านฟังว่าเขาไม่ให้ฉันถ่ายรูปเลย ฉันอุตส่าห์เอาโทรศัพท์เข้าไปว่าจะถ่ายรูปตอนฉีดแค่นี้
จะถ่ายตอนที่ฉีดนะทุกคนเขาไม่ให้ถ่าย หมอบอกว่าไม่ให้ถ่ายห้ามถ่ายมันเป็นที่หวงห้าม เขาไม่ให้เราถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่าย ฉีดเสร็จแล้วเราก็ฉีดชิโนฟาร์ม เหมือนเดิม4เข็มเข็มที่4ก็ฉีดชิโนฟาร์มเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ฉีดเข็มอื่นนะทุกคน นี่เราเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วก็ พาลูกไปเรียนยิมนาสติกกันต่อ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะที่ฉีดที่ตรงนี้แต่ว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ สามีก็ฉีดชิโนฟาร์มไปนี่แหละเข็มที่4แต่ว่าไม่เป็นอะไร ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเราก็เลยฉีดอันนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก
ที่ที่เราไปฉีดวัคซีนก็เป็นอนามัยใกล้บ้านนะทุกคน เพราะว่าคิวมันไม่เยอะเราก็ฉีดที่อนามัยได้ อันนี้คือที่เรียนยิมนาสติกของลูกชายทุกคนลึกลับมากอยู่ชั้นใต้ดิน โอ้โห คือยังสร้างไม่เสร็จอะอยู่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเด็กเล็กเด็กน้อยเข้าไปเรียนยิมนาสติก ลูกฉันทำอะไร ลูกฉันทำอะไร โดดกระด้องกระแดงเป็นอะไร เราก็จะออกไปรอข้างนอกนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเรารอข้างในลูกก็จะวิ่งมาหาเราตลอดเวลา มันก็จะไม่ได้เรียนเต็มที่ เราก็จะไปนั่งรอลูกข้างนอกแบบนี้ ร้อนมากทุกคน นี่นั่งรอวนไป1ชั่วโมง ไม่ได้มาทุกวันนะ มาวันเว้นวัน
หลังจากที่เรานอนตื่นขึ้นมาทุกคนไปฉีดวัคซีนมาเขานึกว่าเขาฉีดยานอนหลับให้นอนหลับตื่นขึ้นมาพ่อบ้านก็เลยบอกว่าชวน ฉันจะพาไปดูน้ำพุเขาบอกงี้ เขาจะพาไปดูน้ำพุวันนี้ก็เลยทำไก่ทอดมา กินที่ไปกินที่สวนสาธารณะด้วยแล้วก็จะไปดูน้ำพุด้วยพ่อบ้านบอกว่าเขามีเขาเปิดเพลงด้วยนะเขามีคอนเสิร์ตด้วยพูดอย่างนี้เราก็เลยว่าจะพาก็เลยเตรียมแต่งตัวออกมาฉีดวัคซีนปวดแขนแค่ไหนก็เราก็สู้นะจ๊ะกับอากาศที่ 40 องศาตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วเราก็จะออกเดินทางกันนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในรถ อากาศร้อนมากทุกคนร้อนจริงๆดูแดดดิ 40 องศาอยู่ในรถโอเคแต่ว่าอยู่ข้างนอกโหร้อนมากเหมือนไฟเผาเลยอะ ไปทุกคนเราเดินทางกันเดี๋ยวไปถึงแล้ว
วันนี้นะทุกคนเราจะขับรถเข้าเมือง เพราะว่าเราจะออกจากป่า เราจะเข้าเมืองเป็นผู้ดีอะไรนิดนึง วันนี้เราจะเข้าเมืองไปที่ห้างใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในอิหร่านก็คือมันชื่อว่าอิหร่านมอลล์ เป็นเพราะว่าเล่าว่า มันใช้พื้นที่เยอะที่สุด แล้วก็ใช้งบประมาณการสร้างเยอะที่สุด เพราะว่า ติดอันดับของเอเชียอะไรอย่างงี้ ใช้งบประมาณมากที่สุดของเอเชียเขาบอกอย่างนี้นะ พ่อบ้านก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีทุกอย่าง มีโรงแรม มีสถานที่กีฬา มีลานสเก็ตอะไรอย่างงี้ ใหญ่มาก คือเดินไม่ทั่วทุกคนนี่ดู นี่ ใหญ่จริงๆนะนี่คือพื้นที่ของเขาหมดเลย เข้าไปคือสวยงามมาก อารามตานี่แค่ด้านนอกนะ นี่คือด้านหน้าทางเข้าไป น้ำพุก็มีเล็กๆน้อยๆนี่ แล้วข้างในมันก็จะมีน้ำพุที่เขาเปิดเพลงเหมือนเป็นดนตรีอะไรเนี่ย เข้าไปข้างในก็จะเป็นโอ้โห เหมือนสยามบ้านเราเลย ทุกคนคิดถึงเซ็นทรัลอ่ะ คิดถึงเซ็นทรัลที่อยู่ กรุงเทพที่อยู่ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงไทยเลย เข้าไปก็จะเป็นแบบมีห้างมีของให้ช้อปปิ้งมากมาย แต่ว่าราคาก็คือมันก็ราคาห้างอ่ะทุกคนใครมีงบประมาณที่ใช้ได้ก็คือได้ ใครแบบสำหรับแม่นะก็ดูๆไปแค่นั้นแหละ เดินเดินเฉยๆ งบ รายได้อย่างเราก็ตลาดนัดก็แค่นั้นแหละทุกคนเราก็แค่ดูเฉยๆนะก็ไปถ่ายรูปกรุบกริบอะไรอย่างงี้ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าโซนเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่ให้เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยมีที่ถ่ายรูปเยอะมากคนก็จะชอบไปเที่ยวไปถ่ายรูปพาลูกพาหลานพาไปพาสามีพาอะไรก็ไปมีใครก็พาไปอย่างงี้ ใครไม่มาอิหร่านก็ ไม่ไปเช็คอินที่อิหร่านมอลล์คือถือว่าพลาดมากนี่ทุกคนเป็นแฟชั่น ที่อิหร่านก็จะเป็นเหมือนเสื้อคลุม มีผ้าคลุมผมอะไรเงี้ยก็จะเป็นนี่มีร้านเยอะแยะมากมายให้เราเลือกสรรแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีลูกค้าหรอก <laughs> ตรงนี้ก็จะเดินเข้าไปมันจะมีห้องสมุดใหญ่ๆทุกคนนี่เขาทำห้องสมุดใหญ่ๆไว้ เขาจะอนุรักษ์หนังสือเก่าๆไว้ เอาไว้อ่านนะท่านทูตที่ไทยท่านทูตของไทยก็เอาหนังสือมาไว้ที่นี่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกเราให้พ่อบ้านไปถามแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่ได้จัดเรียงเลยก็เลยไม่ได้อ่านเราก็ว่าเห็นเราก็เห็นในอินเทอร์เน็ต ในเพจของสถานทูตไทยในอิหร่านว่ามี เขาท่านทูตแกเอาหนังสือมาไว้เราก็ว่าจะไปอ่านแต่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ติดสแตมป์อะไรเลยก็ยังไม่ได้จัดเรียงเลยก็เลยไม่ได้อ่าน คนก็จะไปแอบถ่ายรูปทำท่าอ่านหนังสือถ่ายรูปอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะนี่บันไดใหญ่ๆเนี่ยถ้าใครไม่มาก็ถือว่าพลาด เดินเข้าไปข้างในหน่อยก็จะเป็นเหมือนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนร้านช้อปปิ้งพวกจิวเวลรี่ของสะสมของตกแต่งบ้านแบบเก่าๆอะไรอย่างงี้ทุกคน มันก็จะเป็นเหมือนพวกร้านขายของร้านช้อปปิ้งจิวเวลรี่พวก
คนเยอะมาก
สร้อยคอสร้อยเงินอะไรอย่างเงี้ยนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมกระจกแบบโบราณ
จะเป็นโคมไฟสมัยก่อน
เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะจ๊ะนี่ เดินไปข้างในสักนิดนึงก็ถ่ายได้แป๊บนึงก็มีคนเข้ามาบอกว่าห้ามถ่ายรูปนะ ห้ามถ่ายวิดีโอนะจ้ะไม่ถ่ายก็ได้จ้ะบางก็ได้จ้ะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเราก็ถ่ายได้แค่นี้ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นพรมที่เขาน่าจะถักมือเขาใช้มือถัก นี่ รูปภาพนี่ภาพที่เป็นรูปผู้หญิงใส่ผ้าคลุมเนี่ย 10,000 บาท อันใหญ่ๆถัดมาข้างๆพ่อบ้านนี่ อันละ 40,000 โอ้โหแพงเกินนี่ใหญ่ๆนี่เป็นของสะสมของเก่าทุกคน เราดูด้านในโอ้โหเยอะแยะมากมายและลานตาเงินในกระเป๋าเราก็ไม่มีเราก็เลยออกมาเดินดูข้างนอกนะทุกคน <laughs> มันก็จะมีตัวการ์ตูนเนี่ยตัวการ์ตูนแบบบ้านเขาแล้วก็ให้เราถ่ายรูป น้องอดินก็เข้าไปถ่ายรูปทั้งกลัวทั้งเข้าไปถ่ายรูป พอ เย็นๆแล้วพอเริ่มมืดแล้วเขาก็จะเปิดเพลงกับน้ำพุแล้วทุกคนนี่เห็นไหมเขาจะเปิดเพลงกับน้ำพุแม่ก็เคยไปดูนะที่เราเคยไปฮันนีมูนที่มาเลเซียก็เลยเคยไปดูที่มาเลเซียด้วยเขาเปิดเพลงเปิดน้ำพุอย่างนี้แหละ ก็เคยไปดูตอนนั้นเนาะตอนที่ว่าแต่งงานกับพ่อบ้านใหม่ๆ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมีที่ไหนไหมเพราะว่าอยู่ที่ไทยก็คือไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลยก็อยู่แต่ห้องเช่าทำงานอะไรอย่างเงี้ย พอออกมานี่หน่อยก็ได้เอาไปเที่ยวอะไรเงี้ยโอ้สวยมากเลยทุกคนมันก็ได้ดูแล้วมันสบายใจดีนะ
เรานั่งดูน้ำพุจนมืดจนถึงประมาณ5 ทุ่มได้ทุกคน เขาปิดโอ้เขาปิดตอน4 ทุ่มพูดผิดขอโทษทีเขาปิดตอน4 ทุ่มนะเราก็นั่งดูจนเขาปิดเลย แล้วคราวนี้พอ4 ทุ่มเราออกมาที่สวนสาธารณะใช่ไหม แล้วคนมันเยอะคนมันเยอะพ่อบ้านก็เปลี่ยนใจกระทันหัน ทำไก่ทอดมาเราก็กินในรถนั่นแหละจ้าทุกคนเราก็คือนั่งกินไก่ทอดกันในรถแล้วก็คือไม่ได้นั่งที่สวนสาธารณะเพราะว่าคนเยอะมากพ่อบ้านก็เลยเปลี่ยนใจกระทันหันเวลาไปที่ไหนเจอคนเยอะๆนางก็จะเปลี่ยนใจกระทันหันปุ๊บปั๊บไม่อยากไปแล้วคนเยอะก็ตีรถกลับอะไรอย่างเงี้ย พอก็ขับรถกลับนั่งพอมาขับรถกลับแล้วก็มาแวะร้านไอศกรีมตามสไตล์นางนั่นแหละ กลัวว่าเราจะโมโหก็ให้ของหวานเป็นที่ปลอบใจ มันก็มีไอศกรีมเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนไม่มีอะไรมากมายแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะสั่งเป็นน้ำแครอทใส่ไอศครีมโบราณนะจ๊ะใครมาที่อิหร่านไม่มา กิน น้ำแครอทปั่นใส่ไอศครีมนี่ถือว่าพลาดมากมากๆจริงๆทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบว่าเครื่องดื่มที่กินแล้วสดชื่นมากอร่อยจริงๆน้ำแครอทปั่นคั้นสดๆใช่ไหมแล้วก็เอาไอศครีมโบราณที่เขาทำ ผสมกับหญ้าบรั่นเข้าไปใช่ไหมไอศครีมนั้นมันก็จะมีให้ความกลิ่นหอมของหญ้าบรั่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็โคเลโคเลไอศครีมเข้าไปแล้วก็ดูดความหวานมันก็จะ mix เข้ากันอย่างดีเลยทุกคนอร่อยมากใครมาลองก็ใครมาก็ต้องมาลองนะจ๊ะเมนูนี้